เฮ้ย ได้ตัวหนึ่งแล้วเช้านี้ ไปสองกับได้หนึ่งตัว แต่ลูกน้องสี่ตัวนั้นเห่าลั่นเลย หมดแล้วมั้งกับดักผม <coughs> โอ้โห โอ้โห อันที่สาม นี่เรียบร้อยอีแปะอีแปะ ต้องพยายามอยู่บนยอดไม้ก่อน ยอดมันไม่ใช่ยอดไม้ เพราะเรามัดเชือกไว้ เพราะนั้นดักกี่ทีกี่ทีก็หลง แล้วง้างอยู่สามวันสี่วัน หลง หลงกลับ ไม่ดีดอะง้างทั้งคืน รูมันนะดูดิแต่ดักไม่ติดฮะ พยายามหาเชือกบนยอดมัน มัดไป เอ้า นี่ติดครับ อีแปะ อีแปะติดสองแล้วอีแปะ ดักข้างบน ดิ้นลงมาข้างล่าง ตรงนี้ดีดไปสองครั้งแล้วไม่ติดเลย ครั้งนี้ครั้งที่สามจะติดไหม โอ้ย <laughs> ครั้งนี้ไม่ดีด ครั้งต่อไป เออนี่มัดเชือกเยอะละ โอ้ทางก็อย่างดีอ่ะแต่ไม่กินเหยื่อ นกรู้จริงๆพวกมัน เหลือสามเหรอ เหลือสามที่ ต้องต้องมานับดูอีกนะเนี่ยถ้าไม่ครบยังต้องเดินย้อนกลับไปดูอีกนะ หาตามยอดมันอีกนะเนี่ย <sighs> ติดไหม อ้าวลื่นโอ้โหง้างมดคืน พี่น้อง ป่าแบบเนี้ย มันไม่มีหนู เป็นไปไม่ได้มันต้องมี แต่ดักมันแล้วไม่ติด ติดหนูน้อยมั้งนี่ อันเนี้ย <laughs> ใช่ หนูรุ่น พอได้พอได้ก็พอได้ เนาะตัวที่สี่ ไว้แปะติดดีไว้แบบนี้ แปะติดไปสามแล้วเนี่ย อ่ะนี่แหละ พอประมาณ ไปตรงนี้แหละเดี๋ยวจะมานับกลับว่ามันครบไหม ไม่ครบโอ้โห หนามหมาถอย ไอ้เวร คิดว่าไม่มีมีนี่หว่า โอ้โห หนามหมาถอย เนี่ยดูดิ ดูดิรอยมันกัดใหม่ๆเลยนะ ตัวขนาดเมื่อกี้นี้ป่ะ คันสุดท้ายติดครับ เออดักสองเที่ยวแล้วเพิ่งจะติดเนี่ยนะ เออ ตัวที่ห้า โดยที่ไม่มี หนูท้องขาวเลย เกินคาดครับวันนี้เกินคาด เก็บเชือกเก็บหนูก่อนนะครับ เชือกมัดไว้ตรงไหน เออ นี่ไอตัวเดียวกันนี้ป่ะที่กัดอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันกัดต้นมันเมื่อกี้เนี่ย กินแต่หัวมันเขาจน ช่วยกำจัดหนูให้เขาด้วยนะเนี่ย ที่ของเจ้าของนี่แหละเจ้าของไม่ได้ทำให้เขาเช่า อีเก็บไอ้อี อีแปะนี่ติดดีแฮะวันนี้ เอออีแปะติด สามเลย เอ๊ะติดสี่เลยแปะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีหนามหมาถอย ตัวไหนวะ ไอ้วิน เอาเอาเอาโดนจนได้เอา เอา ระวังขาโดนแขนโอ้แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวนับกลับก่อน คือ อีแปะหายอันหนึ่ง ต้องเดินกลับย้อนไปดูแล้วครับ ว่าไปดักไว้ตรงไหนอีแปะ โอ้ขนาดเอาเชือกมัดไว้โอ้เจอหนามหมาถอยเขาอีกแล้วโอ้ เผลอไม่ได้เลย เอางั้นขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ